อยากรู้กันไหมหลังป๋าเฟอร์กี้ retire ไปก่อนจะถึงคาเซมิโร่ United ไปซื้อกองกลางตัวรับมาแล้วกี่คน และจะเป็นใครกันบ้าง มาดูในคลิปนี้กันครับ แต่ก่อนจะไปดูคลิปกันครับก็ขอกดไลค์กดติดตามให้กับช่องก่อนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับมาที่คนแรกกันครับเป็นทางด้านมาริยันเฟไลนี่ โดยเฟไลนี่ครับย้ายมาร่วมทีม manchesterunited ครับในปี สองพันสิบสาม นะครับจากเอเวอร์ตันหลังป๋าเฟอร์กี้วางมือไปนะครับ โดยย้ายมาพร้อมกับเจ้านายเก่าอย่างเดวิดมอยนั่นเองครับ โดยเขานะครับอยู่ United มาทั้งหมด หก ปีนะครับ ได้มาทั้งหมด สี่ แชมป์นะครับ โดยเป็นแชมป์บอลถ้วยทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปเล่นในลีกจีนกับซานทงไทซานนะครับในปี สองพันสิบเก้า มาที่คนต่อไปกันครับ เป็นทางด้านอังเดเอเรรานะครับ ทางด้านเอเรราครับย้ายมาร่วมทีม manchesterunited ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ หลังจากเฟไลนี่ หนึ่ง ปีนะครับ โดยเขาเป็นนักเตะคนแรกแหละครับที่ย้ายมาในยุคหลุยส์ฟานกาล ก่อนที่เขาจะอยู่ United มาทั้งหมด ห้า ปีนะครับ เล่นเล่นในตำแหน่งกลางรับอยู่หลายครั้งเลยล่ะครับ และเขาก็ทำได้ดีซะด้วยนะครับในตำแหน่งนี้ ก่อนจะหมดสัญญานะครับกับสโมสรไปและย้ายไปเล่นให้เปแอสเชในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองครับ เรามาดูคนต่อไปกันเลยครับ เป็นทางด้านบาสเตียนชวายสไตเกอร์นะครับ โดยทางด้านบาสตี้ได้ย้ายมาร่วมทีม manchesterunited ในปี สองพันสิบห้า นะครับ จากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับ โดยเป็นหลุยส์ฟานกาลแหละครับที่ดึงตัวเข้ามา โดยเขาย้ายมาร่วมทีม manchesterunited ตอนอายุแตะเลข สาม กันแล้วล่ะครับทำให้เขาช่วย United ได้ไม่มากนัก เพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยนะครับ แต่หากเขาลงเล่นได้นะครับ เขาก็ช่วยยกระดับเกมแดนกลางของ manchesterunited ได้ครับ แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ เขาอยู่ United ไปแค่ สอง ปีครับ ก่อนย้ายไปเล่นให้กับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในอเมริกาครับ มาที่อีกคนกันเลยครับที่ย้ายมาพร้อมกันอย่างมอร์แกนชนาเดลิง โดยทางด้านชนาเดลิงครับย้ายมาร่วมทีม manchesterunited พร้อมกับทางด้านชาวไวนี่เลยล่ะครับ ในปี สองพันสิบห้า จากสโมสรเซาท์แฮมป์ตัน โดยชนาเดลิงนะครับเป็นนักเตะที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับสำหรับตอนนั้น เขาเป็นนักเตะที่ช่วยให้เซาท์แฮมป์ตันนะครับอยู่ในครึ่งบนของตารางคะแนนนะครับ ก่อนที่เป็น United ล่ะครับที่ไปคว้ามาแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากแหละครับ เขาไม่สามารถช่วยทีมได้มากนะครับ ปรับตัวกับแผนไม่ได้ครับทำให้เขาอยู่กับทีม United ไปแค่ สอง ปีนะครับ ก่อนจะย้ายไปเล่นให้เอเวอร์ตัน มาที่คนต่อไปครับเป็นทางด้านพอล ป็อกบา โดยป็อกบาครับย้ายมาร่วมทีม manchesterunited ในปี สองพันสิบหก ครับด้วยสถิติโลกณเวลานั้นกันเลยครับ และเป็นทางด้านมูรินโญ่ครับที่ไปคว้าตัวเข้ามา โดยป็อกบาล่ะครับย้ายมาพร้อมกับความคาดหวังเป็นอย่างมากครับสำหรับ United แต่ด้วยสไตล์การเล่นและสไตล์การใช้ชีวิตของเขาเขามักโดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้งนะครับ โดยป็อกบาอยู่ United มาทั้งหมด หก ปีแหละครับได้ทั้งหมด สี่ แชมป์นะครับโดยเป็นแชมป์บอลถ้วยทั้งหมดครับและเป็นแชมป์ในปีแรกของเขาทั้งหมดนะครับก่อนจะหมดสัญญาไปเล่นให้กับยูเวนตุสครับ และมาที่อีกคนครับอย่างเนวันยามาติช โดยทางด้านมาติชย้ายมาร่วมทีม manchesterunited ในปี สองพันสิบเจ็ด จากสโมสรเชลซี และเป็นทางด้านมูรินโญ่เจ้านายเก่าของเขาเองแหละครับที่ไปคว้าเขามา โดยทางด้านมาติชล่ะครับเป็นนักเตะไม่กี่คนแหละครับที่ย้ายมาแล้วสามารถตอบโจทย์ในตำแหน่งกองกลางตัวรับได้เลยแหละครับ โดยเขารับใช้แมนยูไนเต็ดมาทั้งหมด ห้า ปีแล้วครับก่อนจะหมดสัญญาไป และไปเล่นให้กับโรม่านะครับในเซเรียอา และมาที่คนสุดท้ายครับเป็นทางด้านเฟร็ดนะครับ โดยเฟร็ดย้ายมาจากชัตตาโดเน็ตนะครับในปี สองพันสิบแปด โดยเขาล่ะครับย้ายมาพร้อมกับความคาดหวังเป็นอย่างมากนะครับที่จะเข้ามาช่วยยกระดับในเกมแดนกลางของ United แต่ถึงปัจจุบันครับเขาก็ยังไม่สามารถยกระดับเกมแดนกลางของ United มากพอสมควร บางเกมเล่นดี บางเกมเล่นไม่ดีสลับกันไป เลยทำให้เขานะครับถูกเรียกเป็นนักเตะกล่องกาชานั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าหากชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องกันด้วยนะครับ และหากอยากจะให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ